ผัวข่อยนี่ เดี๋ยวนี้ลาวติดผู้สาวตัวพ่อใหญ่
โอ้ว่าสันเถาะ
ข่อยซ่อมเบิ่งมาโดนแล้ว
เออ
เฮ็ดการเฮ็ดงานก็ขาดขาดเขินเขินบ่เป็นตาไปหน้ามาหลังเว้ย
จังสันดอกติ
ใจคนมันอยู่หม่องอื่นพุ่น้
โอ
หมู่ก็เตือนอยู่เด้เพิ่นก็ไปโม้ให้เขาฟังสันตัว เรื่องในมุงกับสาวอันนั้นน่ะ
มันเป็นหยังในมุงยุงกัดบ่
มันบ่แม่นยุงกัดพ่อใหญ่
แน่เป็นหยังนั่น
เพิ่นก็ไปโม้ให้หมู่ฟังว่าได้เขาขึ้นละสี่เทื่อห้าเทื่อพุ่นตัว
ว้าย
ปัจจุบันน่ะนะ ว่าแม่นตลาดนัด
มันเป็นหยังล่ะซุ่มแซวขนาดบ่
บ่แล้ว เดือนหนึงมีสองเทื่อนั่นแหล้ว
ว้าย
ข่อยคิดว่าข่อยสิป้าเดี๋ยวนี้
เศร้าเศร้าเศร้าลูกเอ้ยเงินสิห้าง คนสีซา ให้กลับไปคุยกันเบิ่งอีกสักวันไป
ยังสิได้กลับไปคุยกันอีกอยู่คันสิไปอยู่นำกันอีกคือเก่าหั่นเจ้าสิเฮ็ดได้บ่
สิให้มันเฮ็ดอีหยังแน่ล่ะ
เอาเพิ่นไปคุยให้หมู่ฟังว่าคืนละสี่เทื่อห้าเทื่อบ่แม่นบ่
เออลองเบิ่งสักก่อนลูกเอ้ยอดเอาอดเอา
ฟังเบิ่งย่านบ่ผ่านดอกพ่อ
เอา